ก่อนมืดฝนมาที่ตลาดนัดเมืองยมราชแขวงคำม่วนครับ
มีไก่สดๆ
โอ้ไก่เป็นตัวเลยพี่น้อง ไก่สด
ไก่สดๆเลี้ยงเอง
หน่อไม้ดองเนาะไอ้เนาะหน่อไม้ส้มพี่น้องหน่อไม้ส้มโดย
หน่อไม้ 8,000 กีบ
ได้หนึ่งเมนูครับพี่น้องเมนู ปิ้งเอ็นควายครับเพิ่งขายมาเลย 2,000 กีบซื้อเมื่อกี้ทางเข้าของตลาดนะครับ ตลาดกำลังจะวายพี่น้อง ผักสดครับพี่น้องต้นหอมผักชีครับร้านนี้ ว้าพี่น้อง
หมากปูเด้อ
ปลาจากแม่น้ำเทินครับพี่น้องปลานิ่นตัวบักใหญ่เลยครับ ปลานิ่นปลากระสูบพี่น้อง
แสนเด้อสีละ
อาหารธรรมชาติปลาน้ำโขงครับพี่น้องแล้วก็มีพวกซีนครับ ซีนงัวซีนควายเต็มตลาดเลยพี่น้องบรรยากาศทางนั้นนี่ ครับ ก่อนมืดซุ่มพี่น้อง4 โมงกว่าๆครับตลาดกำลังจะวายครับพี่น้อง อันนี้มักเพชรแล้วก็มีมักสลีต้มครับร้านนี้ครับ อันนี้สุกหรือว่านี่
ตัวนั้นสุก
โอ้สุกนี่ขายได้ไหมค้านี่
10,000
10,000 กีบเอาอันหนึ่งไหมค้า 10,000 กีบเนาะ มักเพชรเด้อสะ
เพชรกับ10,000
10,000พี่น้อง อ่ะ
เอาบ่บอกเพชร
ยังเอาสนิทก่อน เลย นี่ครับนี่คือบรรยากาศครับพี่น้องชาวลาวขายอาหารธรรมชาติพี่น้อง ผักสะเงกผักสะเงกมะเขือครับมะเพชรร้านนี้ขนาดนี้ <laughs> บรรยากาศอาหารธรรมชาติของชาวเมืองยมราชครับผักขมครับร้านนี้ครับ ผักขมแล้วก็มีทั้ง ยอดมันเกียวพี่น้องเอาเนื้อไปย่องใส่แกงหน่อไม้เห็นนะ ยอดมะอื้อครับ อันนี้หน่อไม้ไร่เนาะ หน่อไม้ไร่พี่น้อง มีอยู่6 กองครับหน่อไม้ไร่นะ บรรยากาศพี่น้อง หน่อไม้ไร่สดๆเลยพี่น้องช่วงนี้หน่อไม้ไร่หน่อไม้ไผ่ป่าหลายครับระหว่างทางจากมหาไซมาที่เมืองยมราชครับพี่น้อง ครับ สบายดี <laughs> มาขายมักเพชรมักสลีต้มครับพี่น้องนางเข้ม ข้าวผัดพี่น้องข้าวผัดแล้วก็มีพวก โดนัทอาหารฝรั่งพี่น้อง ร้านนี้นะ ร้านขายมักโม่พี่น้องร้านนี้มักโม่มักเพชรได้หลายครับพี่น้อง แตงโมครับ อันนี้ขายจากไหนไหมค้านี่
ตัวนี้20,000ตัวนี้
ปอกให้บ่บริการปอกให้บ่ แค่ปอกให้จะซื้อขนาดนี้
เออสิป้องให้
เอาอันหนึงซะ เอาหน่วยหนึ่งเด้อ มักแตงโมพี่น้อง เนื้อมันใหญ่เลยพี่น้องนี่ แดงงาม
มีดน้อยมีดใหญ่ค่ะ ไม่ได้เอามามันก็เลย ยะมีดน้อย
เมืองยมราชอยู่ห่างจากตัวเมืองท่าแขกประมาณ 65 กิโลเมตรตาม GPS ครับพี่น้อง ร้านนี้เป็นร้านขายหน่อไม้แซ่บที่แขวงคำม่วนหน่อไม้กระแสนพี่น้องร้านนี้นะนี่
มาเด้อซื้อหน่อไม้กระแสเด้อ
หน่อไม้กระแสนครับพี่น้องไม่ค่าแกงสุกินแน่ไหมค้า อันนี้ค่าจานอะไรไหมค้านี่นะ
20,000 สองจาน35 ก็ได้
3,000กีบ โอ้จานละ3,000กีบสองจาน35,000กีบครับพี่น้องหน่อไม้กระแสนครับอาหารธรรมชาติของชาวเมืองยมราชแขวงคำม่วนครับพี่น้อง สดๆเลยครับพี่น้องสดๆเลย นี่ครับ จานละ3,000กีบอยู่ที่ประมาณ34 บาทต่อจานหนึ่งครับพี่น้อง หน่อไม้กระแสนครับพี่น้องหน่อไม้แซ่บ
บ่ซื้อซอยบ่มือกองนี่เนาะ
<laughs> หน่อไม้กระแสนครับพี่น้อง 3,000กีบต่อจานหนึ่งนี่
ไกลแล้วนะบ่ย่านกระย่านะบ่ฮอดเลยนะ
ประเภทครับ น้องปลานิ่นครับ มีแต่ประเภทพี่น้องหลายขนาด ประเภทหน่อไม้กระแสนพี่น้อง ของดีของฝากอาหารแซ่บแขวงคำม่วนหน่อไม้กระแสนในช่วงหน้าฝนครับ หน่อไม้กระแสนครับพี่น้องช่วงนี้ขนาดหลายขนาดเลยจานได้ไหมค้าสินะ
จาน10,000
อ๋ออันนี้10,000กีบต่อจานหนึ่งเนาะ โอ้พี่น้องครับงัวมาซื้อหน่อไม้ครับพี่น้อง <laughs> งัวมาซื้อหน่อไม้ครับ หน่อไม้ร้านนี้ครับขายที่ถือจานละ10,000กีบไหมค้าเขาซื้อซอย2จานไหมค้า
เด้อเอา
เอา2จานเลยเด้อ
เอาสองจานเลยเนาะ
เอา2จานเลย จานละ10,000กีบขายที่กันให้พี่น้อง
ใจ
คือบรรยากาศยามเย็นครับ อาหารธรรมชาติในช่วงหน้าฝนที่เมืองยมราชช่วงนี้แม่นหน่อไม้กระแสพี่น้องครับอาหาร ของฝากของต้อนของชาวเมือง ยมราชครับ โอ้กระปูใหญ่พี่น้องอันนี้กระปูยังคาเมค้าอันนี้เห็นนั้นตัวใหญ่เนาะ เอ๊ะ ปลาที่ยังกินอันนี้นี่ ปลาตัวใหญ่เลยแม่นี่ พี่น้องสุดยอดเลยครับตัวใหญ่ขนาดเลย ปิ้งตำเจียวนี่วะ นี่พี่น้อง
หนึ่งใส่ร่อน หนึ่งใส่ร่อนใส่ซีนหมู
อ๋อหนึ่งในยัดอั่วเนาะ
เออเพื่อความแซ่บ
อั่วกระปูนะพี่น้องนี่ พี่น้องนี่
เป็นหยัง
นี่ครับพี่น้องกระปูนะตัวใหญ่ขนาดเลย กระปูครับ อาหารพื้นบ้าน ผักเพชรครับ ตรงทาอีกประมาณเดือนกว่าๆของขายจะหลายพวกหอยกระปูครับ กบเขียดครับพี่น้อง มะกล้วยซุกครับพี่น้อง ครับ ครับเอาครับนี่คือบรรยากาศครับพี่น้องก่อนมืดซุ่มก่อนฝนมาพี่น้องเมื่อแรงนี้ฝนน่าจะตกครับ หนังเข้มแซ่บที่เมืองยมราชครับพี่น้องร้านนี้ครับ กี่แก้มเหล้าขาวเนาะเมค้าเนาะหนังเข้มมานะ <laughs> พี่น้องเลย มาขายห้ำครับพี่น้องร้านนี้นะ เดี๋ยวเขาก็ครับเข้าที่พักแล้วก็ไปหากินแกงหน่อไม้แมลงพี่น้องเดี๋ยวจะให้ร้านอาหารเพิ่นแกงหน่อไม้สู่กินครับพี่น้องแกงหน่อไม้กระเสนแซ่บได้พี่น้อง ไม่ค่าแล้วเนาะไม่ค่าเนาะ เมื่อเลยว่าบัดนี้ฮะ
เมื่อแหละ
มันเมื่อย่างเมื่อว่าบัดนี้
บ่ขี่รถจักรเมื่อ
อ๋อคิดมาเองเนาะ มาในช่วงที่ว่าเพิ่นได้ปลาหลายๆพี่น้องตลาดนี้น่าสนใจเพิ่นพี่น้องช่วงเข้าพรรษานะ
แป้งมังโม่มังโม่แป้ง กินน้ำละมักต้องกระปูแป้งละมังโม่
ปลาน้ำเทินครับพี่น้อง
ตื่มให้จนเมื่อยเลยวันนี้แก
ตัวพวกใหญ่เลย โลเท่าไหร่ไหมค้าปลาดีนะ
เรา30
โลละ30,000 กีบประมาณ50 บาทต่อโลหนึ่งพี่น้อง
ก็โพส
แซ่บบ่
แล้วกันนึ่งช่องกันเนี่ย
ป้าพี่น้องกุ้งน้ำเทินเนาะนี่เนาะนี่ กุ้งทะเลพี่น้อง แตงโมหวานพี่น้องที่ตลาดเมืองยมราชครับ หวานสดชื่นครับ น่ากินครับอาหารธรรมชาติล้วนๆเลยครับพี่น้อง ต้มมัสลีหน่อไม้กระแสน มักแตงครับ
ใจหลายๆเด้อ
โดย
ใจหลายๆ
น้ำข้าวจากขนมจากกระแลมห้องจนหกป่านนี้ไม่ได้กี่ป่วยอาหารกิน
เมนูปิ้งเอ็นครับเมนูกับแกล้มชั้นดีเลยครับพี่น้องซีนควายครับมาละ2,000 กีบพี่น้องที่ตลาดแลงครับ แซ่บ หวานหวานพี่น้องหวานขนาด